สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chaksana Pijarnson จะมาแสดงบันทึกรายการค้าของวันที่ สี่ มกราคม โดยการขายสดเครื่องปรับอากาศรุ่นอินเวอร์เตอร์เป็นเครื่องเป็นเงินเครื่องละ สองหมื่นสี่พัน บาท จำนวนหนึ่งเครื่องให้กับบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดมหาชน โดยออกใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง อาร์ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ โดยกดไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ กด Workflow กด invoice สินค้า เลือกขายสดนะคะ สาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ โดยเราจะใส่เลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Enter นะคะ วันที่ ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าแปด กดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ รหัสลูกค้านะคะ กดจุดค่ะ Enter เราจะขายให้กับ บริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดนะคะ ซี ศูนย์สอง กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วก็มาที่รายการสินค้านะคะ P คือสินค้า สินค้าเป็นชิ้นนะคะ P กด หนึ่งค่ะ สินค้าสำเร็จรูป รหัสสินค้านะคะ เราจะขายเครื่องปรับอากาศ รุ่นอินเวอร์เตอร์นะคะ กดจุดค่ะ เพื่อเลือก เครื่องปรับอากาศรุ่นอินเวอร์เตอร์นะคะ รหัส อี ศูนย์สอง ค่ะ กดเลือกค่ะ จำนวนหนึ่งเครื่องค่ะ จะขึ้นยอดมานะคะ จำนวนหนึ่งเครื่อง กดโอเคค่ะ เป็นเงินสอง สองหมื่นสี่พันบาทนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะแสดงรายการลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ โดยจะเดบิตบัญชีเงินสดจำนวน สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท เครดิตขายสด สองหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็เครดิตภาษีขายนะคะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราไม่พิมพ์นะคะ กด no ค่ะ แล้วก็กดออกค่ะ รายการก็จะแสดงไว้นะคะว่าจะมีสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะ ที่เป็นชื่อลูกค้าในรายการขายสดค่ะ กด X เอส สิบ ออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ